สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม
คุณ X มาพร้อมกับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวของคุณ X เอง ตอนที่ขี่จักรยานไปทับเครื่องเซ่นตรงสี่แยกครับ แล้วก็ทำให้ได้เจอเรื่องราวประหลาดหลังจากนั้น เหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปประมาณสักปี สามสิบหก ถึง สามสิบเจ็ด คุณ X เคยมาเล่าเรื่องเบี่ยงเส้นตายเมื่อหลายปีก่อนกับ The Ghost Radio ของเราแล้วนะฮะ ครั้งนี้ คุณ X กลับมาเล่าเรื่องนี้ครับ คืนเดือนดับ สวัสดีครับคุณ X
สวัสดีครับพี่แจ็ค
ครับผมคุณ X ต้องถามก่อนเลยว่าสบายดีนะครับ
สบายดีครับผมคิดถึงพี่ๆทุกคนนะครับ
โอ้ยเราคุยกันล่าสุดนี่กี่ปีละ
สองปีครับพี่
สองปีเต็มๆ
ครับผม สองปีหนึ่งเดือนครับผม
<laughs> เออ สองปีหนึ่งเดือนโอ้ยแล้วเป็นไงสบายดี
ครับก็เรื่อยๆครับพี่
เออสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี
ครับผมแข็งแรงดีครับ
สุขภาพใจด้วยนะ
ครับผม Happy Birthday พี่แจ็คย้อนหลังเลยนะครับ
เออ ขอบพระคุณมากๆคุณ X
ครับผม
เรามาว่ากันถึงเรื่องนี้ ตอนนั้นเนี่ยมันย้อนกลับไปประมาณสักปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
ใช่ครับ
ตอนนั้นปั่นจักรยาน ไปไปไปทับ
ใช่ครับผมแก๊งแก๊งจักรยานหัวโปกครับพี่
<laughs> ไปทับเครื่องเซ่น
ใช่ครับ
เฮ้ยทำไมอะเป็นยังไงเล่าให้พวกเราฟังหน่อยไปเจออะไรมา
โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มเรื่องเลยนะครับ
ได้ครับ
ครับผมเอ่อต้องอธิบายขอย้อนหลังของเอ่อจังหวัดผมในภาคอีสานนะครับประมาณสักยี่สิบกว่าปีก่อน
ครับ
อยากอยากให้นึกภาพคือสมัยนั้นมันมันยังไม่มีความเจริญครับพี่หมู่บ้านเนี่ยจะเป็น
อืม
จะเป็นหมู่บ้านแบบว่า ยกไม้สูงฮะยกพื้นสูงข้างล่างเป็นคอกควาย
ครับ
ซึ่งน้อยน้อยมากจะเป็นบ้านปูนแล้วถนนหนทางก็จะเป็นลูกรังนะครับพี่
ครับ
คือทางคนอีสานเนี่ยเขาเขาจะมีประเพณีหนึ่งที่จะทำแต่แต่ละปีนะครับก็คือ เป็นเขาเรียกประเพณีบุญข้าวสากครับพี่
ครับ
ครับผมเอ่อประเพณีนี้เนี่ยจะจะเป็นการทำเครื่องเซ่นก็คือ ทำทำกระทงเป็นช่องช่องช่อง
อืม อืม
อ่ากระทงจากจากจากก้านใบตองนะครับ
ครับ
อ่าแล้วก็ใส่ใส่พวกอาหารหมากพลูแล้วก็ อาหารต่างๆเครื่องเซ่นต่างๆเนี่ยเป็นช้อนอย่างละหนึ่งคำ
อืม ครับ
นะครับ คือจะเครื่องเซ่นเนี้ยจะทำปีละครั้งแล้วหนึ่งปีเนี่ยจะมีคืนหนึ่งซึ่งเป็นคืนที่มืดที่สุดในของปี
อืม ครับ
ครับผมเขาเลยเรียกว่าเรียกว่าบุญข้าวสากแล้วทีนี้จะแยกประเภทเป็นสองประเภทนะครับคือเป็นหนึ่งเครื่องเซ่นที่เอาไว้ตามสี่แยก เอาไว้ให้สัมภเวสี
อ่า ครับ
อ่าเป็นความเชื่อของของคนอีสานนะครับและเอาไว้ที่หน้าบ้านคือเอาไว้ให้บรรพบุรุษ
อืมอืม
ของบ้านนั้นๆครับผม
อืม
ทีนี้เรื่องเกิดขึ้นก็คือเย็นวันนั้น เอ่อผู้ใหญ่บ้านก็ไม่แตกนะครับบอกว่าวันเนี้ย จะเป็นวันบุญข้าวสากนะแล้วก็จะมีกฐิน
ครับ
มาลงที่วัดด้วย
ครับ
ครับผมพวกผมก็ดีใจกัน อ่าผมก็เลย ละเหตุไปไปนอนบ้านยายดีกว่าคืนนั้นคือ
อืม
บ้านปู่คือบ้านผมเนี่ยอยู่อยู่บ้านปู่แต่ว่าจะห่างจากบ้านยายประมาณสองกิโล
ครับ
ผมเลยขออนุญาตพ่อกับแม่ไปนอนบ้านยายดีกว่า
ครับ
ครับผมพอดีก็ นัดเพื่อนนัดแนะกับเพื่อนไว้อ่าชื่อชื่อชื่อไอ้เขียวสดแล้วกันนะ
ครับ
เขียวสดจะเป็นจะเป็นเอ่อ เพื่อนเพื่อนเพื่อนในกลุ่มเนี่ยมันจะมีคนหนึ่งนะที่มันใจเหี้ยวๆหน่อยเฟี้ยวๆนิดนึงอ่า
อืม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 
เขียวสดจะเป็นคนที่
มันจะมีจะมีจะมีตัวแสบอยู่คนหนึ่งอะ
ใช่ครับจะเป็นตัวที่ปากเสีย
เออเออ
เอ่อเป็นตัวปากเสียเป็นตัวที่ห้าวๆครับไม่ค่อยกลัวใครอย่างเงี้ยไม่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 ค่อยกลัวอะไรนะครับ
ครับ
อ่าประมาณสักสักสี่ทุ่มนะฮะเขียวสดก็มารับผมแหละ
อ่า
โดยการปั่นจักรยานครับผม
ครับ
เขียวสดเป็นคนปั่น สมัยนั้นนึกภาพ บี เอ็ม เอ็กซ์ แล้วมีด้านหลังจะมีที่เหยียบนะครับพี่แจ็ค
อืมอืมอืม
อ่าไอ้คนซ้อนนี่จะต้องยืนแล้วก็เกาะไหล่เพื่อน
ใช่
อ่ากันเลยที่นี่เรานัดกันที่ที่ประจำของเราคือสี่แยกกลางหมู่บ้าน
ครับ
ครับผมสี่แยกกลางหมู่บ้านจะมีแค่แค่ไม้ไผ่เก่าๆแค่ตัวหนึ่งซึ่งพวกผมเอามาตั้งเอาไว้นั่งเล่นกันทุกเย็น
อืม
ครับแต่นี้ด้วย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 ความที่เราไปช้าเขียวสดก็ปั่นเร็วมากครับพี่
ครับ
อ่าปั่นแบบโอ้เร็วพี่ผมว่าสี่สิบนะประมาณประมาณความด้วยความเร็ว
อืมอืม
จะถึงสี่แยกแล้วอีกยี่สิบเมตร
ครับ
มันก็ไม่ลดความเร็วนะพี่
อ่า
อีกสิบเมตรโอ้โหยิ่งเร็วไปใหญ่เลยผมก็บีบไหล่ เขียวสดเขียวสดระวังหน่อยอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าจังหวะนั้นนะครับ กำลังจะเจอจะถึงวงวงเพื่อนๆ มันปัดล้อครับพี่
อ่าอ่า
อ่าพอปัดล้อเสร็จปุ๊บ อ่าโดยโดยโดยธรรมชาติแล้วถ้าปัดล้อเนี่ยล้อหลังจะปัดไปข้างหน้าใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าแต่นี่มันเลยเป้าหมายครับพี่
ครับ
ไปปัดใส่พวกกระทงที่ที่ที่ชาว้บ้านเขาวางเอาไว้ครับผม
โอ อ่าอ่าอ่า
ครับโอ้โหชาวบ้านที่เขาเริ่มมาวางแล้วหรือว่ากำลังจะมาวางเขาพากันแตกตื่นครับว่า
ครับ
พวกผมทำไมทำไมถึงถึงเล่นไปเรียนอย่างเงี้ย
อืม ครับเดี๋ยวนะคุณคุณเอ็กตอนนี้คุณเอ็กใช้ small talk อยู่ใช่ไหมฮะ
อ๋อไม่ครับพี่ได้ยินไหมครับ
อ่าโอเค งั้นถือโทรศัพท์ไว้ประมาณนี้นะ โอเคครับผม
ครับผม ครับที่นี่พอปัดล้อใช่ไหมครับอ่าชาวบ้านคนที่เขาทยอยเอาบอกเครื่องเซ่นมาวางตามสี่แยกเนี่ยเขาเขาเขาก็
อืม อืม
ค่อนข้างจะเอ่อตกใจกันว่าพวกผมเนี่ยทำไมทำแบบนี้
เออ เออ
คือ สิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือล้อปัดเครื่องเซ่นหมดเลย
ครับ
แล้วขาพวกผมเนี่ยเหยียบเครื่องเซ่นทั้งหมดเลยฮะ
โอ้โหงานงอก
แล้ว แล้วประมาณว่าเพื่อนๆเนี่ยกลุ่มในกลุ่มอีกสี่ห้าคนเนี่ยเริ่มก่อยแล้วฮะ
อ่า
เอ่อก็ เริ่มพอพอเริ่มก่อยปุ๊บ จะทำไงดีแยกย้ายกลับบ้านดีไหม
เออ
อะไรประมาณนี้นะครับทีนี้เขียวสดเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นคนที่ ปากไม่ค่อยดีครับพี่
ครับ
เขาก็เลยพูดออกมาประมาณว่า ขวางขวางทางอวัยวะเบื้องล่างว่ะเงี้ย
อืม
ไม่รู้มาไว้ทำไมตรงที่เรานั่งอะไรประมาณนี้ครับผมก็บอกเฮ้ยทำไมพูดอย่างนั้นนะเดี๋ยว ทีนี้งานก่อยแล้วครับต่างคนต่างแยกย้ายละ
อืม ครับ
ผมก็ไม่รู้ผมมาเขียวสดไม่รู้จะไปไหนผมก็ว่าเออไปส่งไปส่ง ไปส่งผมที่วัดแล้วกันอ่าผมจะไปเพราะว่ามันมีมันพอดีมันมีกฐินเขาเรียกเขาเรียกว่ากฐินหลวงพรรษาครับพี่
อืม ครับ
เป็นกฐินที่มาจากกรุงเทพ เอ่อวัยรุ่นและวัยกลางคนเนี่ย ก็จะไปช่วยกันจัดที่นอนแล้วก็ทำกับข้าวให้ให้ให้กองกฐินทาน
อืม
ครับส่วนคนแก่เนี่ยเขาเขาก็จะทำกระทงแล้วก็เอาเอากระทงเนี่ยมาวางไปตามจุดต่างๆ
ครับ
อ่าผมผมก็เลยขอให้ให้เพื่อนเนี่ย ปั่นปั่นจักรยานไปส่งที่วัด
ครับ
แต่ระหว่างปั่นทางครับพี่ บรรยากาศคือมันมืดมากครับพี่
อืม
ในสมัยนั้นคือ เสาไฟไม้นะฮะยังคือประมาณว่า เสาเสาไฟไม้เนี่ย
ครับ
มันจะห่างสักห้าร้อยเมตรเพิ่งจะมีแสงสว่าง
อืม อืม
แล้วมันมันไม่ใช่ไฟนีออนสมัยนี้นะมันมันเป็นไฟ ไฟกลมๆอ่ะเหลืองๆครับพี่
ครับ
สลัวสลัวนิดนึง
อ่า
อยากให้พี่แจ็คนึกถึงหนังเรื่องกาวอ่อนและบางเพลง
อ่าโอ้โหเก่ามาก <laughs> ครับครับ
คนเดินมา ครับผม
เออเออ
คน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 จะเดินมาเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเพื่อมาวางเครื่องเซ่นกันแล้วก็จะจุด
อ่า
จุดเทียนจุดเทียนด้วยนะตามกระทงต่างๆเป็นเป็นเป็นริ้วๆเป็นขบวนนะฮะ
อ่า ครับครับ
อ่าแต่พอถึงวัดปุ๊บผมผมก็ไปนั่งเล่นไปหาน้าผมซึ่งซึ่งไปช่วยทำกับข้าวแล้วไปช่วยยกของ
อ่า
ผมบอกผมผมผมง่วงนอนละผมอยากกลับบ้านน้าเลยบอกว่าให้ผมกลับไปก่อนเดี๋ยวจะถือกับข้าวตามไป
ครับ ครับ
อ่าผมก็เลยผมก็เลยกลับบ้านก่อน
อืม
ทีนี้ ผมนอนบ้านยายนะคืนนั้นต้องต้องขออนุญาต เอ่ออธิบายบ้านยายนิดนึงบ้านยายผมเนี่ยจะเป็นประตูทางเข้าจะเป็นไม้คัด
ครับ
นึกภาพออกเนาะพี่เนาะเป็นไม้คัดประตูเข้าบ้าน
ครับ อืม
ครับแล้วก็เป็นบ้านยกสูงข้างล่างเป็นคอกควาย
อืม
เอ่อเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวตั้งนะครับขวามือจะเป็นชานบ้านอ่าแบบโล่งแจ้ง
อืม ครับ
ตรงกลางจะเป็นชานบ้านที่เอาไว้ดูทีวี
อ่า
ซ้ายมือสุดจะเป็นห้องนอนสี่ห้องนอน
ครับ
ครับผมผมก็เลยโอ้มันมืดมากครับพี่ผมก็เลยลอดไม้ขึ้นบันไดเข้าไป ข้างบ้านก็ปิดไฟหมดแล้วเขาเขาไปวัดกันหมดนะพี่
ครับ
น่าจะมีผมคนเดียวที่ที่อยู่บ้านผมก็เลยเปิดไฟเป็นไฟเอ่อไฟไฟแรงเทียนครับผมสีเหลือง
อืมอืม
ดวงเดียวผมก็เลยไปนอนรอนะผม รอนพอรอนนอนรอได้สักพักผมก็นั่งอ่านการ์ตูนเล่มละห้าบาท
อืม
นั่ง นอนอ่านบนที่นอนครับผม เอ่อพอสักพักเนี่ยผมผมได้ยินเสียงคนเดินขึ้นบันไดแล้วก็เสียงไม้ลั่นเหยียบ
ครับ ครับ
เอ่อเสียงเสียงเหยียบไม้ลั่นนะครับผมก็คิดว่าเอ๊ะน้าคงกลับมาละผมก็เลยตะโกนไปว่า กลับมาแล้วเหรออย่างเงี้ย
อืม
เอ่อได้อะไรกินเงี้ย
อืม
เงียบ แต่ฝีเท้าที่เดินขึ้นเนี่ยมันมีประมาณหลายคน
ครับ
มันไม่ใช่คนเดียวที่เดินขึ้นมาครับผม
อ่า
แต่ผมก็คิดว่าเอ๊ะน้าผมคงจะเอา แก๊งขี้เมามันมานั่งมานั่งมานั่งดื่มที่บ้าน บ้านตากับยายหรือเปล่าอ่า
ครับ
ผมก็รอสักพักแต่ปกติ ผมปิดไฟด้านนอกนะแต่ผมจะปิดปิดผมผมจะเปิดไฟในห้องนอนห้องนอนนะ
อืม
ไอ้แกก็ไม่เปิดไฟนะครับ
ครับ
ผมก็เลยเอ้าแกคงจะ แกคงจะเอ่อแกะกับข้าวอะไรกินเรื่อยๆเลยเรียกผมมาผมก็นั่งนั่ง นอน ดูอ่านการ์ตูนไปเรื่อยก็เงียบอีก
อืม
แต่ก็ยังมีเสียงเดินนะครับพี่
ครับ
แล้วทีนี้บังเอิญว่าผมเนี่ย บังเอิญบ้านบ้านยายเนี่ย เออเขาเรียกฝ้าไอ้เขาเรียกอะไรนะเรียก เรียกฝ้าหรือเปล่าคะเรียกเอ่อ
อ่า
ผนังดีกว่า
ผนัง
เป็นผนังไม้นะครับผม
ครับ
ข้างบนสุดจะเป็นช่องลมครับพี่
อ่าอ่า
ช่องลมสี่เหลี่ยมเป็นช่องๆผมเหลือบไปมองดู มันเป็นลูกตาคนประมาณสักห้าถึงหกคู่พี่
อืม
อยากให้นึกภาพว่าเราอยู่ในที่สว่างแต่เขาอะอยู่ข้างนอก
อืม ครับ
แต่เราอะมองเห็นตาเขาตาคนข้างนอก
อ่า อ่า
เหมือนกับว่ากำลังมองหาผมอย่างเงี้ยมอง
ครับ
มันเป็นไปไม่ได้ที่จะที่ที่จะเป็นคนนะครับเพราะว่า เพราะว่าเอ่อไอ ผนังบ้านเนี่ยมันสูงประมาณสามเมตรกว่า
อืม
ครับผมผมก็เลยอุ้ย มันคืออะไรอ่ะเดี๋ยว ผมก็เลยตะโกนเรียกนายทิ้งว่านาเตี้ยอย่างเงี้ย
อืม
ก็เงียบนะครับแต่เสียงเดินนะเสียงเสียงเดินไม้ลั่นก็ก็ยังเดินอยู่ครับผม
ครับ
โอ้พี่ผมผมคิดแล้วว่ามัน ไม่ใช่ละมันไม่ใช่คนละ
อืม อืมอืม
โอ้ทันใดนั้นพี่เสียงตุ๊กแกมาครับอันดับแรกเลย
ครับ
ครับพอเสียงตุ๊กแกตุ๊กแกร้องร้องประมาณครั้งหนึ่งปุ๊บ อยากให้พี่นึกสภาพว่าเป็นมุ้งนะครับ
อืม
ตุ๊กแกตกมากลางมุ้งอะพี่
อ่าอ่าโอ้ยน่ากลัวกว่าผีว่ะ
ตุ๊กแก ตัวเท่าแขนนะพี่
อืมอืมอืมครับ
แล้วทีนี้มันตกลงมาแล้วมันหนักใช่ไหมตุ๊กแกแล้วมันย้วยลงมาเกือบโดนหน้าผมอะฮะ
ครับ ครับ
ครับผมก็เลยคิดว่า เราจะทำยังไงดีก็คือข้างนอกเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าอะไร
อ่า
ไอ้ตรงบนหัวเราก็คือตุ๊กแกใช่ไหมฮะ
ครับ
ทีนี้ เหมือนเสียงข้างนอกเนี่ยเขาพยายามจะเดิน พอ อ่าพอ พอจากเดินปุ๊บเขาเริ่มเอาเอาคล้ายๆเอาเล็บมาพี่มาขูด
อืม ครับ
ขูดฝาบ้านนะครับ
ครับ
ครับขูดขูดปุ๊บ จากขูดฝาบ้านมาเป็นดันประตู
อืมอืม
ผมเริ่มบอกพี่แจ็คไปว่าประตูบ้านยายผมจะเป็นประตูเอ่อดันสองข้างประตูไม้โบราณนะครับ
ครับ ครับ
ล็อกก่อนบนล่าง บังเอิญว่าผมเนี่ยเข้าห้องปุ๊บผมไม่ได้ล็อกก่อนล่าง
อืม
แต่ผมอ่ะดันก่อนข้างบนขึ้นไปแล้วลืมพับก่อน
อืม
เหมือนเหมือนเขาจะพยายามจะดันประตูเข้ามาครับผม
ครับ
ครับผมดันดันดันเข้ามา อยากให้นึกภาพว่า พอดันประตูเนี่ยกรมันจะค่อยๆขยับขยับขยับลงมาขยับลงมา
อืม ครับ
ผมตัดสินใจแล้วครับว่า ผมต้องพุ่งตัวออกไปละ
อ่า
มีทางเดียวคือถ้าถ้าถ้ากรหล่นปุ๊บผมจะถีบประตูออกไปแล้วกระโดดลงจากบ้านเลย
ครับ
ครับทีนี้พอพอพอเขาดันดันก็สักพักสักพักส่วนดันก็ดันไปนะส่วนที่ขูดขูดขูดฝาบ้านเนี่ยก็ขูดไป
อืม
พอกรหล่นดังป๊อกลงมาผมพุ่งออกจากมุ้งนะฮะ
ครับ
ทะลุออกบ้านเลยครับผม
ครับ
วิ่งออกมาจากปากซอยไอ้จากจากซอยจะวิ่งไปหาปากซอยประมาณสองร้อยเมตร
อืม
ครับผม <coughs> ระหว่างทางนี้ก็มืดแล้วมันมีเสียงนะเหมือนคนวิ่งตามผมประมาณสักสี่ห้าคน
ครับ อ่า อ่า
มันมืดเอ่อก็อย่างว่านะคืนคืนนั้นคือเป็นคืนเดือนมืดคือกว่าผมจะผมจะทะลุปากซอย
ครับ
เอ่อไปไปไปเส้นเขาเรียกว่าเส้นกลางบ้านครับผม
ครับ
ครับผมพอผมทะลุไปถึงเส้นกลางบ้านปุ๊บก็โล่งใจละก็คือเราจะเราจะพุ่งเข้าวัดละเพราะว่าเราเราเราจะเอาเรื่องนี้ไปบอกกับญาติญาติว่าเออเราเราเราเจออะไรนะ
อืม ครับ
ผมไปเจอกับคนอีกกลุ่มหนึ่งครับผม
อืม
เออเราโล่งใจแล้วพี่เพราะว่ามีคนเดินนำหน้าเราเป็นกลุ่มประมาณสักสักสี่ห้าคน
ครับ
อ่าผมก็เดินตามเข้าไปแต่ผมไม่มองแต่ผมไม่มองข้างหลังนะครับว่าข้างหลังเนี่ยมีคนเดินตามมาหรือเปล่าแต่มีฝีเท้าเดินตามมาแต่ว่าเราอ่ะอาศัยคนข้างหน้ากลุ่มข้างหน้าเป็นเพื่อนดีกว่า
อา ครับ
ผมก็เดิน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 ตามเข้าไป
ครับ
ประมาณสักสักอีกสามร้อยเมตรจะถึงวัดครับพี่ผมเอะใจกับผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
เขาเดินครับเขาเดินมาข้างๆผมอ่ะ
ครับ
อ่าแล้วเขาก็ยิ้มให้ผมนะ
อา
เอ่อเอ่อดูจากดูจากการแต่งตัวคือเป็นผู้หญิงผมบ๊อบ
ครับ
ผมบ๊อบแต่ว่าปกไหล่นิดนึงนะฮะหน้าตาหน้าตาน่ารักแต่ว่าเป็นรุ่นพี่ผมแน่นอน
อืม
ใส่เสื้อยืดแล้วก็แต่ใส่ผ้าสิ้นครับพี่
ครับ
แต่ว่าผมก็แปลกใจเอ๊ะทำไมสมัยนี้ก็คือสมัยนั้นคือเริ่มใส่กางเกงกันละ
อา
คนที่ใส่ผ้าสิ้นคือคนที่มีลูกแล้วนะครับคนอีสานเนี่ย
ครับ ครับ
ครับพี่เขาก็ถามว่าอ่าจะไปวัดด้วยกันเหรอผมว่าอ๋อใช่ครับใช่ครับ
อืม
ไม่ต้องไปแกเลยพูดว่าไม่ต้องไปสนใจหรอกข้างหลังอ่ะอืม
อาอา
เดินไปด้วยกันนี่แหละเงี้ย
ครับ
ระหว่างทางโอ้พี่ผมเราก็เหลือบมองเขานะครับอืมเขาก็หน้าตาดีนะ
อืม
ครับผมเป็นคนข้างหน้าผมมีสี่ห้าคนเนี่ยก็เดินก็เดินปกติคุยกันเหมือนเหมือนชาวบ้านทั่วไปนะ
ครับ
เราก็อุ่นใจแล้วก็พี่ว่าเออเราจะถึงหน้าวัดละประมาณอีกร้อยเมตร
ครับ
ปุ๊บพอพอผมพอผมจะถึงจะถึงวัดปุ๊บพี่ผู้หญิงคนเนี้ยเขาเลยสะกิดไหล่ผม
อืม
เขาเลยว่าเขาเขาเขาเลยบอกกับผมว่าถ้าถึงวัดแล้วเนี่ยฝากบอกพ่อกับแม่อ่าขอขอสมมุติชื่อนะครับพี่เป็น
อ๋อ
อ่าตามีกับยายมาแล้วกัน
ครับ
อ่าบอกยายมีกับยายมาด้วยว่าพี่น่ะมาเอากับข้าวแล้วนะ
อา
อ๋อครับครับครับผมเลยว่าอ๋อครับครับ
อาๆ ๆ
แต่นึกในใจนะครับเอากับข้าวอะไรวะตอนตีหนึ่งหรือว่ามาเอากับข้าวที่วัด
ครับ ครับ
หรือว่าเขากำลังทำกับข้าวหรืออืมก็ครับครับเดี๋ยวจะบอกให้ครับเนี่ย
อื
ผมก็ดิ่งเข้าไปวัดแล้วพอขึ้นไปศาลาอ่าพอขึ้นไปศาลาปุ๊บก็เจอเอ่อชาวบ้านเขากำลังจัดที่นอนแล้วก็เอากับข้าวมาเสิร์ฟช่วงดึกๆแล้วก็จัดที่นอนให้ให้กองกฐินเขานอนกัน
มๆๆ ครับ
ผมไปหาน้าผมแล้วผมก็ถามน้าว่าเมื่อกี้ไปขึ้นบ้านไหม
อืม
น้าบอกยังไม่ได้ไปกำลังจะไปเนี่ยบอกอืมเดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟังเลยบอก
อา ๆ
ครับผมทีนี้ผมผมก็เลยนอนอ่านอนนอนบนศาลาวัดเนี่ยกับกับญาติๆเนาะ
ครับ
ทีนี้พอรุ่งเช้ามาครับผมพอรุ่งเช้ามาปุ๊บผมก็เลยกลับบ้านไปบ้านยาย
อืม
ยายผมตาผมก็กลับบ้านแล้วแหละหลังจากที่จัดงานจัดอะไรเสร็จที่เอ่อที่วัดเสร็จ
ครับ
ผมก็เลยขึ้นไปขึ้นจะบอกยายก็กลัวโดนโดนยายตี
อืม
ผมบอกตาดีกว่า
ครับ
เพราะว่าตาใจดีผมได้เล่าให้ตาฟังครับในเรื่องที่เกิดขึ้น
อืม
เมื่อคืนนี้ ตาก็เลยบอกว่า ก็ปากไม่ดีไงเราบอก
อืมอืม
แล้วใครบอกแล้วใครบอกให้มาพากันมาเล่นกันคืนนี้เราบอก มันไม่ใช่คืนที่จะให้เด็กๆมาวิ่งเล่นนะนี่แกก็ว่าอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
อืมก็อย่างว่าเนาะบ้านเรายังไม่มีศาลพระภูมิ
อืม
โอ้ ครับผม
อืม
เสร็จ พอเสร็จปุ๊บผม ผมก็เลย ไปบอกยาย
ครับ
ไปมอบตัวให้ไปมอบตัวนะว่ายายเออยายครับเรื่องที่เกิดขึ้นยายกับตาก็เลยมาปรึกษากันว่าอืมพอดีแหละจะได้เอาจะได้ทำบุญขึ้นขึ้นศาลพระภูมิประจำบ้านสักทีครับผมเพราะว่าเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ย
อืม อืม
เป็นมันเป็นหมู่เป็นเป็นบ้านติดติดติดกันแล้วใช้เอ่อใช้ไม้คัดนะครับเป็นกำแพง
ครับ
แสดงอาณาเขตนะครับพี่ซึ่งซึ่งไม่ค่อยมีบ้านหลังไหนที่เขามีศาลพระภูมิกันนะครับ
อืมอืม
ครับผมพอดี พอดีผมก็เลยถามหาตากับยายว่าเอ๊ะ ตามีกับยายมาเนี่ยแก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 อยู่บ้านไหม
ครับ
แกบ้านแกหลังไหนถาม แกอยู่คุ้มนึงอ่ะคุ้มบ้านน้อยตาผมบอกทำไมเหรออ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับเงี้ย
อืมอืม
เสร็จปุ๊บ
อืม
เอ่อตอนสายมาผมก็เลย ไปหาเขียวสด
อา
เพื่อจะให้เขียวสดเนี่ยพาปั่นจักรยาน ไปหาตามีตามาหน่อย
ครับ
แต่พี่แจ๊ครู้ไหมฮะเขียวสดไม่อยู่บ้านครับผม
อา
ครับผมเขียวสดไปวัดครับ
ๆครับ
ผมก็เลยตามไปวัดอีกทีนะเห็นแต่เขียวสดนี่นอน
อืม
นอนอยู่บนเสื่อครับพี่แล้วก็ขาขาขวานะฮะ
ครับ
ขาขวาบวม
อา
ครับผมที่ทราบไหมฮะเกิดจากสาเหตุอะไร
ครับ
ก็ขาที่เขาเอามาเขี่ยเครื่องเซ่นนะฮะที่เขา
เอาไปเหยียบอืมๆๆ
ใช่ครับขาที่เขาเขี่ยเครื่องเซ่นแล้วเขาบอกว่าขวางทางเท้าเขานะครับ
ครับ
หลวงพ่อกำลังจะพรมน้ำมนต์ให้เหรอนะ
อา
แล้วก็ผมก็ไปปุ๊บแม่เขียวสดก็ทักก็ก็ทักผมพอดีนี่ไงคนที่ไปกับมันเมื่อคืนเนี้ยเลยบอกหลวงตาแกก็เลยบอกให้นั่งลงแล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อย
ครับ
ผมก็เล่าไปเล่าว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ว่า เรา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 ไปทำอะไรไว้อย่างเงี้ย
ครับ
หลวงตาก็บอกว่าอืมดีนะเนี่ยเขาไม่เอาถึงตายอ่ะ
อา
ไปทำกับผีไร้ญาติด้วยเงี้ย
ครับครับ
แต่ว่าทีนี้หลังจากที่โดนอบรมโดนด่าเสร็จปุ๊บ เขียวสดนี่เป็นไข้อะพี่แล้วก็นอนอยู่นอนนอนอยู่เสื่อนะฮะอยู่กลางศาลาวัดเลย
อืม ครับ
ขานี่บวมบวมบวมมากเลยครับหลวงตาก็เลยทำการรดน้ำมนต์แล้วก็เขาบอกว่า
อา
ไปขอขมาเขาซะไปทำใช้คืนเขาอย่างเงี้ย
อา อา
แต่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 หลวงตาไม่กล่าวถึงผมนะ
ๆครับ
กล่าวถึงเขียวสดที่เอาเท้าไปเขี่ยของเขา
อืม
ครับผมแล้วทีนี้หลวงตาก็เลย พี่แจ็คเชื่อไหม ภายในคืนเดียว
ครับ
ขาคนเนี่ยมันจะ มันจะบวมแล้ว มีหนองเป็นไปไม่ได้มันต้องใช้เวลาอักเสบใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
หลวงตาใช้เออเขาเรียกว่าหนามหนามเออ หนามหนามมะนาวหรือเปล่าฮะที่เป็นเป็นหนามนะพี่
ครับ
ครับผม เจาะประมาณว่า เจาะขาขาของเขียวสดแล้วก็
อืม
รีด
อืม
รีดเอาน้ำหนองออกน้ำหนองเป็นแบบอืมพี่
อืม ครับ
ได้ฮะน้ำหนองนะฮะ เสร็จปุ๊บก็เลยเอาเอาเขียวสดกลับบ้าน
อืม
ผมก็เลยจะไปไหนดีจะกลับบ้านปู่อีกสองโล หรือจะให้น้าไปส่งเนี่ยฮะผมก็เลยเดินกลับบ้านไปบ้านยาย
อืม ครับ
ไปให้น้าไปส่งแต่ระหว่างทางเนี่ยผมลืมไปว่าเออ ตาบอกว่า บ้านตามีกับยายมาเนี่ยมันเป็นทางผ่านที่จะกลับไปบ้านผม
อืม
อ่ะผมว่าน้าน้าเตี้ย จอดรถบ้านตามียายมาหน่อย
ครับ
เออทำไมอ่ะ เปล่าเมื่อคืนนี้เจอลูกสาวแกอย่างเงี้ย น้าก็ถามผมลูกสาวแกไหน
อืม อืมอืม
ลูกสาวแกไหนเขาบอกก็ลูกสาวแกอ่ะเงี้ย คนสวยๆไหม ไม่มีเหรอเงี้ย
ครับ
ก็ไม่รู้อ่ะเงี้ย
อ่า
น้าผมก็จอดปุ๊บผมก็เดินไปหาผมก็ไปหวัดดีฮะตามียายมาครับสวัสดีครับ
ครับ
แม่ แกก็ทักทายทักทายตามแกก็ถามว่ามาอะไรมีอะไรเหรอเงี้ย ผมก็บอกว่าเมื่อคืนเนี่ย เจอพี่คนนึงลูกสาวตาแหละคนผมบ๊อบอะเนาะ
อืม
ตากับยายแกมองหน้าผมฮะ ลูกสาวเหรอคนไหนอะเราบอก
ครับ ครับ
เออก็คนที่ผมบ๊อบตัวตัวเล็กๆอะ
อืม
อืม แกก็เลยนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
ครับ
ไหนเล่ามาสิ ลูกสาวคนไหนอย่างเงี้ย
อืมอืม
ผมก็เลยเล่าไปว่าผมเจอเมื่อคืนเนี่ยผมเจอลูกสาวแกเดินไป
ครับ
ตอนที่วิ่งออกมาจากบ้านแล้วเดินไปวัดด้วย
ครับ
แกเดินมาเป็นเพื่อนแล้วมาส่งผมแล้วแกก็บอกว่าแกน่ะได้กับข้าวแล้วนะเราบอก
อืมอืม อืมอืม
ยายมาก็เลยร้องไห้แล้ว
ครับ
เดินขึ้นบ้านไปครับตามีเลยบอกว่า กูมีลูกชายสองคนนะ แต่ลูกสาวอ่ะกูมีคนโตอ่ะจะตายไปแล้วยี่สิบปี
อืมอืม ครับ
เออมันโดนรถมันโดนรถชนตายที่ ที่ถนนใหญ่นู่นแหละ ยายมาก็เลยเดินลงมาเอารูปลงมารูปหน้าศพครับพี่
อืม
โอ้คนเดียวกันเลยครับผม
ครับ
ชุดเดียวกันเลยฮะผมทรงผมเดียวกันเลย
อืม ครับ
ครับผมเรื่องก็ประมาณนี้ครับพี่
เออเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยคือคุณ X อะเอาจริงๆไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เกี่ยวด้วยเลยนะ
ครับ
แต่เพื่อนคนเนี้ย
ใช่ครับ
พาไปซวย ถูกไหม
ใช่ครับ
เออเขียวสดเนี่ยพา
ใช่ครับ
ปั่นจักรยาน
ครับ
แล้วปรากฏว่าจะ show off หรืออะไรก็ไม่รู้ล้อปัดปัดล้อตัวเองไปโดนเครื่องเซ่นตัวเราเนี่ยก็เหมือนกับ
ครับผม ครับ
พลาดพลั้งด้วยแหละอะไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้ตั้งใจอะก็ขาลงไปเหยียบเครื่องเซ่นด้วยตอนนั้นเนี่ยมันมีเหมือนกับ
ครับผม
ทำชาวบ้านเขาทำเครื่องเซ่นไว้เซ่นไหว้ผีสัมภเวสีที่อยู่ตามแยกมันเป็นช่วงของเทศกาลพอดี
ครับ ใช่ครับ
ส่วนเพื่อนเราเขียวสดเนี่ยนอกจากปั่นจักรยานเอาล้อไปทับเครื่องเซ่นแล้วเนี่ยยังไม่วาย เอาขาไปเขี่ยอีก
ครับผม
นั่นแหละครับคือความบันเทิงมันเกิดขึ้น ถูกไหม
ครับผม
เออคุณ X กลับบ้านเนี่ยเหมือนกับ โดนวิญญาณสัมภเวสีไม่ได้มาแค่หนึ่งแต่มาประมาณสักสี่ห้าคน
ครับผม
เออตามมาถึงที่บ้านก็คงจะแบบตามมา
ครับ
สั่งสอนตามมาหาดูว่าเนี่ย ไปไปทำเครื่องเซ่นเขาซึ่งถ้าเราคิดเล่นๆไอ้จังหวะตอนที่เพื่อนกำลังปั่นจักรยานไปแล้วกำลังปัดล้อไปเนี่ยแล้วไปโดนเครื่องเซ่นน่ะ
ครับ
ลองคิดสภาพดูว่าถ้าตอนนั้นเขากำลังนั่งกินกันอยู่อ่ะ
ครับผม
เออ
พี่แจ็คผมเลยครับ
ใช่ไหม
ถ้าสมมติถ้าสมมติผมนั่งกินแล้วกันพี่ผมจะรู้อารมณ์เป็นแบบไหนฮะ
เออ เขาคงโกรธ แต่คนที่หนักสุดแต่น่าจะเป็นเพื่อนแหละถูกแล้ว
แต่แต่ เดี๋ยวขออนุญาตเสริมเขียวสดนิดนึงนะฮะ
อ่า อ่า
หลังจากนั้นปุ๊บผมไม่ไปกับเขียวสดสองปีสามปีเลยครับพี่
ครับ
แล้วผมก็ไม่ไปนอนบ้านใหญ่เลยครับผมไม่ไปหมู่บ้านนั้นอีกเลย
เออ ฮะ
แล้วก็ได้มาเจอกันที่ตลาดครับพี่เขียวสดมาเรียนในเมือง
อืม
บังเอิญว่าเรียนเรียนสถาบันเดียวกับผม
ครับ
ผมก็เลยถามจากใจจริงว่า เขียวสดวันนั้นน่ะมึงเจออะไรวะอย่างเงี้ยมันก็เลยบอกว่าวันนั้นน่ะมันดิ่งกลับบ้านเลยครับพี่
อืมอืม อืม
พอกลับบ้านเสร็จปุ๊บ มันมันบอกว่ามันมีคนเดินบนหลังคาเป็นเป็นหลังคาสังกะสีนะฮะ
ครับ
มีคนเนี่ยย่ำบนหลังคา
อืม
อ่าครับผมมีคนย่ำบนหลังบนหลังคาแล้วเขียวสดจะเหมือนผมคือญาติผู้ใหญ่ไปวัดหมด
อืม
มีมันคนที่อยู่บ้าน
ครับ
มันมันพอพอคนย่ำบนหลังคาเสร็จปุ๊บ พอมันจะเคลิ้มๆจะหลับนะพี่มัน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 เห็นคนร่างเป็นร่างดำๆฮะ
อืม ครับ
เขาไม่เห็นตัว เหยียบขามันไว้ครับพี่ประมาณว่าใช้เท้านี่เหยียบแล้วใช้ส้นเท้าขยี้ขามันนะที่น่องนะฮะ
อืม ครับ ครับ
ขาที่เป็นเป็นหนองอะพี่
อืมอืม
แล้วมันก็หลับนอกไปเลยฮะตื่นเช้ามาขามันก็บวมแล้วแม่พาไปวัดครับผม
ฮะ เออนั่นแหละสิ่งที่เขาอาจจะทำโดย อาจจะบอกว่าอะไรอ่ะรู้เท่าไม่ถึงการ หรืออะไรก็แล้วแต่ผลสุดท้ายเนี่ยเห็นไหมฮะ
ครับผม
มันก็จะมีความลี้ลับบางสิ่งบางอย่างที่ จะสั่งสอนเองว่าไอ้แบบเนี้ยอย่าทำ อย่าเอาความคึกคะนองของตัวเองไปทำลายความศรัทธาความเชื่อของคนอื่นเขา
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยมันเป็น
ครับแต่
อ่าอ่าเชิญฮะ
ครับแต่แต่สมัยนี้ประเพณีนี้ไม่มีแล้วนะครับ
อืม ครับ
สุสานหายสาบสูญไปแล้วครับผม
อ่าแต่ก็ยังมีคนที่เขายังนับถือยังมีการเอาเครื่องเซ่น ไปวางไว้ตามสามแยกสี่แยกหรือว่าตามข้างทางต่างยังมีอยู่นะ
ครับ ครับยังยังมีครับพี่ยังมีฮะยังมีแต่ว่าส่วนน้อยครับพี่ส่วนน้อยครับแต่หมู่บ้านผมคือมันมันก็เจริญขึ้นมากแล้วเนาะ
อ่า ครับครับ อืม
แล้วก็หมู่บ้านใหญ่ผมก็เป็นเป็นถนนใหญ่ฮะแต่นานๆจะมีทีหนึ่งครับพี่
ครับ อืมอืม มีมีอะไรทีหนึ่งฮะนาน
ก็ก็วางเครื่องเซ่นนี่แหละครับ
ๆอ๋อนะมีมีการวางเครื่องเซ่นทีหนึ่งใช่ไหมไม่ไม่ผมกำลังพูดถึงโดยรวมสถานที่โดยรวมไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่เฉพาะในหมู่บ้าน
ใช่ครับ คือ อ๋อครับครับ
หมายถึงว่าไอ้ความเชื่อกับการวางเครื่องเซ่นลักษณะแบบเนี้ยยังมีอยู่
ครับผม ครับผม
เออก็จะมีเรื่องเล่าหลายๆเรื่องที่ไม่รู้ มองไม่เห็นเดินไปเหยียบขับรถไปทับ
ครับ
มีเยอะ
ครับผม แต่เด้งที่สองนี่คือ
เออ
ผมก็นั่นแหละฮะเด้งที่สองที่คือผมไปเจอพี่สาวนี่แหละฮะเด้งนี่คือเด้งที่สองแต่แกไม่ได้มาหลอกนะแกแค่เดินไปส่ง
ครับ ผมว่าผมว่าเขามาช่วยเขามาช่วย
ผมว่าเหมือนแกมาเอาเครื่องเซ่นของแกมั้งครับผมว่านะ
อืมจังหวะนั้นแหละเขามาช่วยพอดีเพราะเขาบอกเราไม่ต้องไปสนใจข้างหลังจะไปวัดก็ไปด้วยกัน
ครับ ครับ
เออข้างหลังถึงกลุ่มนั้นสี่ห้าตนน่ะถึงไม่ไม่ถึงตัวเราสักทีไง ผมว่าทั้งกลุ่มพี่สาวเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มที่เป็น
ครับผม
วิญญาณบรรพบุรุษสัมภเวสีที่ไม่ไม่ใช่สัมภเวสีสิวิญญาณบรรพบุรุษที่มีคนทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้บ่อย
ครับผม ครับผม
ส่วนกลุ่มที่ตามมาน่าจะเป็นสัมภเวสี
ใช่ครับใช่ใช่
เอ อนะครับได้ฮะคุณ
ครับ
X นั่นคือเรื่องของคืนเดือนดับนะ
ครับถ้าเป็นถ้าถ้ากูกากนิดนึงก็ขออภัยนะครับพี่ตื่นเต้นครับสองปีไม่ได้
ไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลยขอบคุณมากๆที่ที่โทรมาเล่าเรื่องพวกเราได้ฟังกัน
ครับพี่เดี๋ยวพี่แจ็คขอเสริมนิดนึงครับเดี๋ยวผมผมกำลังเก็บข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเรื่องเรื่องปฐมบทของเรื่องเบี่ยงเส้นตายนะครับพี่
ครับครับ ครับ อืมเรื่อง
มีพยานมีพยานที่ที่เหลือมีชีวิตรอดเหลืออยู่คนเดียวครับผมเป็นเป็นคล้ายๆลูกน้องของปู่ผมนะที่อยู่ในเหตุการณ์แกก็อายุประมาณเก้าสิบละ
อ่า ครับ
แต่ว่าผมใช้เวลาสองปีในการคอยเที่ยวไปบ้านผมแล้วคอยไปคอยถามแก
อ่า
แต่บางทีแกก็คุยไม่รู้เรื่องนะฮะ
อ่าอ่า
รู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่งฮะผมก็ต้องคอยเข้าไปเก็บข้อมูล
ครับ
เดี๋ยวผมจะเอาเรื่องนี้ขอรวดเรียบเรื่องอีกอีกนิดนึงครับผม
ได้แต่
จะมาเล่าให้ฟังครับ
แต่แต่จะบอกว่าเดี๋ยวครั้งหน้าคุณเอ็กซ์คุณเอ็กซ์ลด speed ลงกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งนะ
อ๋อครับผมครับครับ
อ่าแล้วก็เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าครั้งหน้า คุณ X จะมา เหมือนกับเป็นภาคต่อจากเรื่องเบี่ยงเส้นตาย ผมอยากจะบอกคุณ
ครับผม
X อย่างนี้ว่า ลอง อ่าเท้าความสักนิดหนึ่งก่อนที่จะเล่าเรื่องใหม่เอาแค่พอสังเขปเพราะว่ามันสองปีแล้วไงผมก็จำไม่ได้หรอก
ได้ ได้ครับได้ <laughs> ครับผม
นะ เอ
ครับ
อนะครับเพราะฉะนั้นครั้งหน้าถ้าจะมาเสริมเรื่องของเบี่ยงเส้นตายเท้าความก่อนแล้วค่อยเล่าเรื่องใหม่เรื่องมันน่าจะสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
ได้ ครับผมครับ
โอเค ได้ครับขอบคุณมากๆครับคุณ
ครับผม
X
ครับพี่ครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม สวัสดีครับ